สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสถานะการลงทุน รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมนะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี Kayhan Fund ค่ะ แต่หุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง flat เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยคงที่ที่ระดับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุด ส่วนค่า วิกซ์ ค่ะ หรือค่าความผันผวนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ สิบสามจุดเก้าห้า จาก สิบสี่จุดสองศูนย์ เมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ ดูเหมือนว่าตลาดก็ยังคงขาดปัจจัยใหม่ๆเพิ่มเติม ทำให้ช่วงนี้ค่ะ ตลาดก็จะเป็นลักษณะของการ sideway ขึ้นอยู่กับ earning ซึ่งก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ก็สำหรับการประกาศ earning ในอเมริกา โดยภาพรวมนะคะ earning surprise เนี่ยถือว่าดีขึ้นในทุกกลุ่ม ในขณะเดียวกันเนี่ย earning growth ยังคงถูกกดดันสำหรับกลุ่มที่เป็น material energy แล้วก็ healthcare ค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ตอนนี้หากดูทางเทคนิคเนี่ยก็ Elliott Wave เนี่ยกำลังชี้ว่ากำลังจะเข้าสู่ Bull Trend นะคะ ลูกสุดท้ายคือลูกที่ ห้า นะคะ ซึ่งก็มีโอกาสที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะไปแตะที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ จุดได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ อาจจะมีการปรับตัวย่อลงมานะคะ ในกรอบที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันหกร้อย ได้นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นปัจ ซึ่งปัจจัยสำคัญค่ะ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อในวันพุธหน้านะคะ โดย Consensus ล่าสุดค่ะ ก็ชี้ว่าเงินเฟ้อค่ะ อาจจะเห็นการชะลอตัวลงมานะคะ จาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Core ซี พี ไอ ค่ะ จะชะลอตัวลงมาเช่นกันนะคะ จาก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากออกมา in line กับที่ตลาดประเมินไว้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดหุ้นเห็นการฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่ม Growth Stock หลังจากที่เงินเฟ้อก็มีสัญญาณที่ชะลอตัวลงมานั่นเองค่ะ เฟดและนิวยอร์กนะคะ เขาชี้ว่าดอกเบี้ยค่ะ อาจจะยังคงเป็น higher for longer อยู่นะคะ หากตัวเลข พี ซี อี ค่ะ ยังยืนอยู่ที่ระดับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าสุดเนี่ย ตัวเลข พี ซี อี เนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมากกว่า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ dot plot เนี่ยเขาประเมินไว้ในเดือนมีนาคมนะคะ แต่ว่าเราก็รวมถึงการจ้างงานค่ะ ที่เห็นการชะลอตัวลงมา แต่หากมาดู full employ กับตัวของ inflation เนี่ยเอามาเทียบกันแล้วเนี่ยจะพบว่ายังเป็นบวกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้โมเดลค่ะของ เฟดนิวยอร์กเนี่ยเขาก็มองว่าปีนี้ค่ะ หากมีการลดอัตราดอกเบี้ยที่ สาม ครั้ง ก็อยู่ประมาณสัก หกสิบ basis point ท่ามกลาง พี ซี อี ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ดอกเบี้ยค่ะ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยังยืนเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามองว่าดอกเบี้ยค่ะ อาจจะยังคงเป็น higher for longer อยู่ โดยตัวแปรสำคัญค่ะ ก็คือตัวของ Core พี ซี อี นั่นเองค่ะ ซูซานคอลลินนะคะ ประธานเฟดบอสตันเมื่อวานนี้ก็ยังคงบ่งชี้เรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ว่าอาจจะยังคงต้องคงดอกเบี้ยในอยู่นะคะ ในระดับสูงเพื่อจะรอให้เงินเฟ้อปรับตัวลดลงมานั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตามที่เราอัปเดตไปเมื่อวานนะคะ เรื่องของ tightening demand นะคะสำหรับการกู้นะคะ เนื่องจากว่าธนาคารในอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ก็ปล่อยกู้ยากมากขึ้นนะคะ ท่ามกลางดอกเบี้ยสูงทำให้ demand ในการขอกู้ก็มีการลดลงนะคะ ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ มี consumer credit ที่ออกมานะคะ เมื่อวานนี้ก็ลดลงอย่างมากนะคะ อยู่ประมาณท้า สิบสี่จุดแปด billion นะคะ จะต่ำกว่าที่คาดการไว้นะคะ เอ่อขอโทษค่ะ ปรับตัวลดลงมาเหลือประมาณที่ หกจุดสองเจ็ด billion นะคะ ซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ สิบสี่จุดแปด billion นะคะ ก็อาจจะสะท้อนภาพของความตึงตัวทางการเงินด้วย ก็เลยทำให้การปล่อยกู้ยากขึ้น แล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันให้ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสจะอ่อนค่าลง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวานนี้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังถือว่าทรงตัวนะคะและระดับที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ศูนย์ เนื่องจากว่าค่าเงินเยนค่ะ ก็มีการอ่อนค่าลงมานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้า รวมถึงค่าเงินพาวด์นะคะของอังกฤษก็มีการอ่อนค่าลงด้วยนะคะ โดยวันนี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษนั่นเองนะคะ ที่แม้ว่า consensus ส่วนมากค่ะ ยังคงมองว่าอาจจะคงระดับดอกเบี้ยระดับเดิมนะคะที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แนวโน้มในการใช้นโยบายผ่อนคลายของอังกฤษมีค่อนข้างสูง ก็เลยกลายเป็นปัจจัยที่กดให้พาวเนี่ยอ่อนค่าลงในระยะสั้นค่ะ ส่วน bond yield นะคะ เมื่อวานนี้demand การประมูลตัว สิบ year นะคะ ถือว่าที่มูลค่า สี่หมื่นสองพัน ล้านเนี่ยถือว่ามีการชะลอตัวลงมา ก็เลยทำให้ยิวเร่งขึ้นมานะคะ ล่าสุดยืนที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน ทู year ค่ะเร่งขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำค่ะ ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะคะ สองพันสามร้อยสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ส่วนน้ำมันค่ะ ถือว่าค่อนข้าง flat ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะคะ Brent ยืนที่ แปดสิบสาม เหรียญหลังจากที่ Soft Pill ในอเมริกาค่ะ มีการปรับตัวลดลงมาที่ หนึ่งจุดสามหก ล้านบาร์เรลค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็อังกฤษนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อวานนี้นะคะ โดยวันนี้ค่ะ ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษนะคะ ซึ่งก็มีแนวโน้มในเชิง dovish นะคะ มากขึ้นหลังจากที่เงินเฟ้อของอังกฤษก็เห็นการชะลอตัวลงมาที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ Core CPI ค่ะ โดยเฉพาะด้าน Service เนี่ยถือว่ายังมีความหนืดนะคะ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เชื่อว่า บี โอ อี ค่ะ จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ แต่ก็มีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในเดือนมิถุนายน เช่นเดียวกับ อี ซี บี นะคะ ประกอบกับภาพของการฟื้นตัวจาก recession ในภูมิภาคยุโรปทั้งหมดนะคะทำให้การลงทุนในยุโรปค่ะ ถือว่าน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ตามคำแนะนำของเราก่อนหน้าค่ะ ในขณะที่เอเชียเช้านี้ค่ะ มีการปรับตัวผสมผสานนะคะ ญี่ปุ่นปรับตัวลดลงมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ หลังจากค่าเงินเยนก็อ่อนค่าแม้ว่าจะมีการแทรกแซงแล้วก็ตามนะคะ โดยเช้านี้ค่ะ ญี่ปุ่นก็มีการรายงานตัวเลข real wage นะคะ หรือว่าค่าจ้างที่แท้จริงเนี่ยมีการลดลงมาประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มากสุดในรอบ สี่ เดือน แล้วก็เป็นการปรับตัวลดลงมาต่อเนื่อง สอง ปีแล้วนะคะ อาจจะสะท้อนเรื่องของการเติบโตของค่าจ้างลดลงนะคะ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งผลถึงโบนัสของคนทำงานประจำด้วยนะคะ อาจจะลดลงประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อัตราค่าจ้างหรือ real wage ที่ยังสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่ายังมากกว่าค่าเฉลี่ยนะคะทำให้นักวิเคราะห์เขาก็มองว่าค่าจ้างของญี่ปุ่นค่ะ มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ในครึ่งปีหลัง ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเงินเฟ้อของจากค่าจ้างเนี่ยยังคงอาจจะเร่งตัวต่อเขาได้นะคะ ก็อาจจะเป็นภาพของเงินเฟ้อของญี่ปุ่นที่ตอนนี้ก็ยังยืนเหนือเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอง จุดสามเปอร์เซ็นต์ และอาจจะทำให้ บี โอ เจ ค่ะ อาจจะจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ตาม Consensus ซึ่งนอกจากนี้ค่ะ ไอตัวค่าจ้างเนี่ยอาจจะสะท้อนเรื่องของการใช้จ่าย ซึ่งหากญี่ปุ่นเนี่ยมีความเชื่อมั่นก็อาจจะมีการใช้จ่ายที่ดีขึ้น แต่ตอนนี้ความเชื่อมั่นในญี่ปุ่นก็ยังชะลอตัวลงอยู่นะคะ ทำให้การใช้จ่ายเนี่ยถือว่ายังลดลงอยู่ ซึ่งภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยจำเป็นเราต้องติดตามต่อไปนะคะ จากความความที่ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก ท่ามกลางความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดังนั้นค่ะ การลงทุนในญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อาจจะแนะนำให้เป็นการลงทุนในระยะสั้นๆนะคะ ซึ่งต้องจับจังหวะเข้าลงทุนท่ามกลางภาพยาวเนี่ยอาจจะยังมีความไม่แน่นอนสูงค่ะ ส่วนจีนค่ะ วันนี้จะมีการประกาศตัวเลข Trade Balance นะคะ รวมถึง Export Import ด้วย ซึ่ง Consensus ก็ชี้ว่าจะฟื้นตัวขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้ภาพรวมของจีนเนี่ยดูดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นักลงทุนอาจจะต้องจับตาในวันนี้เรื่องของดอกเบี้ยที่ทาง Country Garden นะคะ อาจจะต้องจ่ายนะคะ ที่จะครบกำหนดในวันนี้ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ยังต้องติดตามนะคะ สำหรับประเด็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ยังเป็นปัจจัยความเสี่ยงที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังคงคงยังคงกังวลกับการลงทุนในจีนอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ